ทำไงดีอะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมหลงป่าซะแล้วอะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าหนีจากป่า obby นะครับ ไปเพื่อนๆ เราออกจากป่าแห่งนี้กันดีกว่า เอาสวัสดีลุง ยินดีต้อนรับสู่ป่าแห่งนี้ ฉันคิดว่าพวกเราถูกทิ้งแล้วแหละ โดยกลุ่มที่ตั้งแคมป์ของเรานี่แหละ พวกเราจำเป็นต้องหนี เราต้องหนีเหรอ โอเคได้เลย ไปกัน ไปกันเพื่อนๆ เราหนีออกจากป่าแห่งนี้กันดีกว่า ไปกันไปกันไปกัน เฮ้ย นี่มันท่อนไม้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยมันน้ำอะไรอะน้ำมันลึกหรือเปล่า ไม่นะ แล้วไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอะอุ้ยเรืองแสงด้วย โอ้ เฮ้ย อะไรนะข้างหน้านั้นมีลิงตัวใหญ่ๆด้วยแหละ อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะป่าแห่งนี้อุ้ยเดี๋ยวเราต้องกระโดดสะพานให้ได้ก่อนโอ้ยขั้นเดียวโอเค เอ้ยเจ้ากบ เจ้ากบสวัสดี เจ้ากบอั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 บเอาลุงมาตอนไหนเนี่ยกระโดดข้ามแพลตฟอร์มโอเค โอเคกระโดดข้ามแพลตฟอร์มยังไม่ลุงแบบนี้หรือเปล่าโอ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้ย เอานะเอ้ยเดี๋ยวต้องรอวนไปใหม่รอวนไปใหม่ เอานะวันเดือนปีไม่นะ ขาสั้นเหลือเกินไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ไง เอาใหม่ละกันโอเค โอเคเรียบร้อยเย้ นี่มันดอกบัวนี่นะ กระโดดข้ามกันกระโดดข้ามกันทุกคน ไม่นะขาสั้น แค่ก้าวเดียวเท่านั้นเองอะทุกคน โอเคได้แล้วเย้ เฮ้ยนี่มันน้ำอะ อะ what น้ำแค่นี้ก็ตายเหรอ อะไรเนี่ย เอ้ย นี่มันน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย โดนเฉี่ยวนิดเดียวก็ตายแล้ว โอ้ไปกันไปกันไปกัน ถ้าได้ยินเสียงคีย์บอร์ดก็ขอโทษด้วยนะครับผมตอนนี้กำลังหาเงินซื้อใหม่ๆอยู่ว้าวดูอิฐบล็อกนั่นสิ ถ้าเรากระโดดลงไปน่ะมันก็จะกระโดดได้โอเคโอเค แบบนี้ใช่ไหม ได้เลย เย้อู้อิฐบล็อกสีสวยมากเลยแหละนี่มีสีแดงด้วยสีเขียวสีเหลืองโห ว้าว แล้วเราต้องไปทางไหนต่ออ๋อโอเคทางนี้ ฟ้าบกระโดดกิ่งไม้ไป โอ้มีทางแยกสองทางเหรอ งั้นเราไปทางนี้ละกันโอ้มันตื่นเต้นดีเย้ ฟ้าบผมว่าไอ้นี้น่าจะเป็น checkpoint นะไอ้เขียวๆเนี่ย กระโดดกระโดดกระโดดกันฟุบฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบเอ๊เรียบร้อยโห ดอกไม้สีสวยจังเลยอุ้ยดอกสีขาวแหละโอ้นี่ดอกสีม่วงดอกสีแดง ดอกสีเขียวโอ้มีดอกสีชมพูด้วย ว้าวนี่ดอกสีเขียวเข้มหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเขียวแก่กันนะอ้อเขียวแก่เขียวแก่ <laughs> แล้วก็สีขาวไปปีนกัน ฟ้าบ เอาสวัสดีลุงเจอลุงอีกแล้ว ดอกไม้ดอกนี้น่ะให้เราทำการรดน้ำเพื่อที่จะให้มันโตแล้วก็เราก็จะได้ปีนขึ้นไปโอเค ไหน รดน้ำตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ อ๋อนู่นไง เห็นกระถางแล้วข้างบน ฟับ นี่ไง ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อกาต้มน้ำ <laughs> ใช่เหรอใช่มันคือกาต้มน้ำเหรอ <laughs> ว้าวดอกไม้โตแล้วเพื่อนๆ ฟ้าแล้วเราก็ปีนขึ้นไปใช่ไหมใช่เลย อุ้ย สะพาน โหตรงนี้เป็นน้ำตกด้วยแหละเพื่อนๆเย้ยเฮ้ยต้องก้าวอย่างระวังเลยแหละเพื่อนๆก้าวนิดเดียวมีหวังเราจมน้ำแน่ ฟ้าในถ้ำมีอะไรเอ่ยโหมีลาวา มีลาวาด้วยแหละเพื่อนๆโอ้ยสีลาวาสวยจังเลย เราไม่อยากจะลงไปเล่นเลยเราแค่ชมสีสวยเองไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วกันเอาใหม่แล้วกันกระโดด กระโดด ไม่เป็นไรเอาจริงแล้วรอบนี้แหละเราเอาจริงแล้ว รอบเมื่อกี้แค่ซ้อมรอบเมื่อกี้แค่ซ้อมเฉยๆรอบนี้แหละเราเอาจริงนี่ไง เย้ เฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นทางยาวแบบนี้เลยเหรอ มือลั่นนะ ไม่เป็นไรเอาไปค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะเมื่อกี้มือลั่นน่ะลากยาวเลยเบรกไม่ทัน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเคถึงที่หมายแล้ว เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยต้นถั่วเหรอ ว้าว แล้วเราจะออกจากถ้ำนี้ตอนไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดเฮ้ย เฮ้ย โอเคลุงสวัสดีเจอลุงแล้วลุงบอกว่าให้กดตรงแป้นตรงเขียวๆนั้นจะได้ข้ามลาวาไปได้ โอเคลุง ไอ้แป้นเขียวๆนั้นใช่ไหมจัดไป ฟ้าบอ๋อ โอเคโอเค ยรีบวิ่ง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  ถ้ากดแบบนี้ได้น่าจะมีเวลาหมดแหละ แล้วเราอ๋อโอเค อ่ะโอเคเวลาหมดจริงด้วยดีนะเรารีบวิ่งไป เฮ้ยต้องรีบวิ่งแล้วเดี๋ยวเวลาหมด เย้ ฟ้าบตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ไหนดูสิ ว้าวเฮ้ยเป็นต้นไม้ เอ้ยต้องกระโดดโอเค หุ้ยลาวาสีสวยจังตรงนี้ สีออกส้มๆเหลืองๆแหละ ว้าว อุ้ยอย่าไปโดนมันนะถ้าไปโดนมันนิดนึงนี่ตายเลยเนี่ยลุงหวัดดีดูเหมือนว่ากำแพงนี้จะปิดอยู่นะเราต้องหาทางเปิดกำแพงนี้ อ๋อไอ้ปุ่มเขียวๆใช่ไหมลุงได้เลยชื่อมือเราได้มาเลย ป๊อกป๊อก ไหนอะ ลุง ลุงหลอกปะเนี่ยลุง ลุง ผมไม่กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยลุง แล้วกำแพงไหนอะ อ้าวลุงกำแพงไหนอะ ลุงหลอกผมเหรอ ลุงหลอกผมเหรอ ผมจะไม่เชื่อลุงแล้ว ลุงขี้จุ เข้าไปข้างในดีกว่า ว้าวข้างในก็มีลาวาด้วยเหรอ เฮ้ยกระโดดกัน โอ้ข้างหน้านั้นเป็นมังกรเหรอโอ้ จะบอกนะว่าเราต้องเข้าไปในปากของมังกรน่ะ เฮ้ย จริงเหรอนี่ โอ้มังกรฟันสวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ถ้าเพื่อนๆหมั่นแปรงฟันก็จะได้ฟันสวยแบบมังกรนี่แหละอย่าลืมนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องแปรงฟันทุกวันนะครับ เอ้ยไปกันต่อดีกว่า ฟ้าบเอ้ยมีกล้วยด้วย เอ้ยกล้วยน่ากินจังเลย สีเหลืองน่ากินมากเลย ว้าวตรงนั้นกล้วยเต็มเลย เฮ้ย เอ้า เอ้า สะดุดกล้วย <laughs> สะดุดกล้วย สะดุดกล้วยตายเหรอ ไม่นะ เอ้ยต้องค่อยๆกระโดดแล้ว อย่าโดนกล้วยเดี๋ยวตาย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเฮ้ยโอ้ยไม่คิดว่าจะลื่น อะไรอะลุงบอกว่าไอ้ตรงที่กิ้งกิ้งอยู่เนี่ยมันอันตรายนะ ต้องอาศัยเวลาในการเดินนะยังไงอาศัยเวลาในการเดินต้องแบบว่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดินแบบนี้แหละ เฮ้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยว เฮ้ยค่อยๆวิ่งไปค่อยๆวิ่งไปค่อยๆวิ่งไป เย้ เบรกไม่ทันนะ เฮ้ยลูกกิ้งไงก็แม่นเหลือเกินไม่เป็นไรรอบนี้แหละเอาจริงแล้วรอบนี้แหละรอบนี้แหละ เฮ้ยเชื่อมือเราได้เดี๋ยวเราต้องยืนแอบก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วยืนแอบตรงนี้แอบตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวมันต้องมีลูกที่แบบว่าวิ่งมาหาเรา โอเคไม่มีไปเลยไปแล้ววู้ เย้ ยุยอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วเราต้องไปทางไหนเมื่อกี้เราออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปทางนี้ โอเค โอ้ย โดนแค่ปลายนิ้วก้อยก็ตายเหรอ ไม่นะ เอ้ยไม่เป็นไรเอาไม่เอาไม่เอาไม่ ฟับ ฟับอาศัยจังหวะดีๆโอเค ฟึบอุ้ย เฮ้ย กำแพงอะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลยเพื่อนๆ เฮ้ย เอ้า เอ้าโดนกำแพงก็ตายเหรอเดี๋ยว กำแพงอะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโดนแค่แบบเอามือไปโดนก็ตายแล้วอ่ะกำแพงอะไรวะเนี่ย อย่าไปโดนมันดีกว่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน วิ่ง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  โอ้ยโอ้ยมีไม้จิ้มฟันด้วย รอไม้จิ้มฟันลงไปก่อนโอเคจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เอ้ย วิ่ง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 เอ้ย เอ้ยวิ่ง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 โอเคสวัสดีลุงลุงบอกว่าให้ปีนต้นไม้แล้วก็จะปลอดภัยโอเค ปีนต้นไม้นะ นี่ ว่าแต่ลุงเขาก็เก่งนะ วิ่งมาแบบว่า มาก่อนเราอีกอ่ะไม่รู้เขามาทางไหน เย้ย เจอแผ่นหินอีกแล้วอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะน้ำสีม่วง แฟนต้าองุ่นเหรอเฮ้ยของชอบเราเลยเนี่ยแฟนต้าองุ่นอร่อย กระโดดข้ามไปโอเค โอ้ you make it เย้พวกเราทำได้แล้วพวกเราออกจากที่นี่ได้แล้วเย้ วู้ฮู้ ลุงก่อนที่เราจะออกไปอ่ะเอาสักหนึ่งคำถามมาล่ะเอามาถามอะไรว่ามาเลยนาฬิกาอะไรหายากที่สุดนาฬิการุ่น Limited Edition ไงหายากมากเลยนี่พี่บ่าวก็มีเรือนหนึ่งนี่ไม่ใช่แล้วลุงเอ้าแล้วนาฬิกาอะไรอะนาฬิกาที่หายากที่สุดก็นาฬิกาหายไงแล้วเนี่ยผมก็ทำหายไปเรือนหนึ่งจนตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลยหายากปะล่ะ น้องบ่าวอย่าไปถามคำถามนี้กับใครนะไม่งั้นน้องบ่าวจะเป็นลมได้เอาง่ายๆนะน้องบ่าว อีกสักคำถามแล้วกันลุงยังมีอีกเหรอเอามาตออะไรอยู่ในบ้านตอไม้ไงล่ะไม่ใช่เอ้าแล้วตออะไรอะตอลาตัสนั่นมันโทรทัศน์โอ้น้องบ่าวไปเล่นตรงนู้นเลยนะไปปิดคลิปเลยไป จบไปแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู